สวัสดีครับวันนี้ก็ แอล อี ดี ปียี่สิบสอง คันนี้ส่งที่ไปที่จันทบุรีนะครับลูกค้าก็จะได้เอกสารครบเลยทะเบียนชุดโอนเล่ม เก็บปลายทางได้ทั่วโลกยกเว้นกัมพูชา อ่ะเดี๋ยวพี่ขนส่งเขาจะซีล ให้ลูกค้าอันนี้จันทบุรีนี่ประมาณกี่วัน อ๋อพรุ่งนี้ถึง ก็จะมีส่งนี่ด้วยนะครับน่าจะเป็นแมว ปลาล้าเหรอ ลุงอีกแล้ว เมื่อวานผมซื้อปลาไปยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
แม่นบ่
เนี่ยนี่อันนี้เอาลุงเข้ามาแล้วพอดีอันนี้อะไรนะลุง
ปลาส้ม
ปลาส้ม
ปลาส้มบดก้อน
ปลาส้มบดก้อนเอ๊ยยังไงเนี่ยอย่าอย่าว่าทำทำทำเองไหมครับเนี่ย
อี ก็รับคนมาจากบ้านเสม็ดนั่นแหละ
รับ อ่าสามถุงเท่าไหร่นะ
สามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบ
ครับ
อันนี้เอามาให้ผมเท่าไหร่หกถุง
มาโรยมาโรยมาโรย
หกถุงร้อยโอเค
แมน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 
เดี๋ยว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 แบ่งเป็นสองถุงก็ได้เดี๋ยวให้ลูกน้องเอาไปกินด้วย
โอ้โอ้ได้ได้ได้ บัดบัด
เมื่อเมื่อวานลูกน้องผมเอาไปสองตัวอร่อยไหม อร่อย
แมนบอก
แซ่บมาก
แมนว่าได้กินยัง
ได้กินแล้ว
เออ
เราก็จะซีนไปอย่างนี้นะครับ
หรือมันยังไม่เปรี้ยวนะเมื่อวาน
เนี่ยเดี๋ยวเราเราเราซีนไปอย่างเงี้ย
โอ้ไปแล้ววะ
อันนี้ รอรอใช่ครับ อะไรนะครับ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวให้ลูกค้าลองคันนี้ก่อน ลองได้พี่ ถ่ายยาวๆอ่ามัน ไอ ช่างบิ๊กมาถ่ายนี่ต่อมา มาตาลองสตาร์ทให้ผมหน่อย
โอ้ขี่ไม่เป็น
เนี่ย สมมุติว่าเราเจอเราเจอด่านแล้วก็บิดเบาๆ
โอ้
แต่ถ้าเราอยากอันนี้เราก็
โอ้
ได้ เราขับเบาๆได้ฮะ ขับเบาๆได้
ท่อนุ่มมากเลย
เลขไมล์สองพันสี่ มันก็นุ่มๆนะพี่
อืม นุ่มๆลองลองลองเบิ้ง
ลองดู ตามีอะไร อันนี้คืออะไรตาหมก
อันนั้นไข่ปลา
ไข่ปลา
หมกละยี่สิบกินได้เลย
หมกละยี่สิบ เอามาเอามาสองหมกมา
เอาอีกแล้ว
ครับเอามาสองหมก ลูกค้าไม่กล้าลองอ่ะผมลองให้ดูแล้ว อ๋อ ได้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 ครับโอเคครับ ได้ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ได้ได้ครับพี่
เออออก
ดูดิรีวิวนี่
ไม่ได้ขี่รถก็ยังมาขายปลายังดีเนาะ
ตาถ้าตาถ้าได้แบบนี้ไปขายปลาไป
โอ้ตาก็ชอบหน่อยแล้ว
เนาะ
อืม
สุดเลยแหละ
ไม่ได้ขี่รถร้านมันจองก่อนเลยแล้ว
อืม มากี่กี่บาทนี่ตา
ร้อยเท่าไร
ขึ้นแล้วถ่ายเลย เดี๋ยวพี่ไปตัดเอา หนึ่งร้อยร้อยเท่าไหร่ตา
ร้อยร้อยโอ้ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
บาทบาท
อ่ะ ให้ตาไป
อันนี้อันนี้สุกแล้วเด้อนี่
อ๋ออันนี้สุกแล้ว
สุกแล้ว
ผมไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเนาะ
อันนี้อันนี้ต้องต้องทอด
อ๋อ วันนี้ก็วันศุกร์พอดี
อืม
ตาตาไปสปีดหรือตะวันแดงวันศุกร์ปกติเข้าไปไหน
สีตามไม่เคยนั่นรถ
ครับ
บาทอะไรนะร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
บาท
ถูกไหมตาเนี่ยนี่ปุ๊บร้อยสี่สิบจบ
เออ
โอเคครับ
อันนี้ไม่เอาบ่นี่แถมบ่
อะไรอ๋อไม่ ยังไงตาก็เจอกันทุกตอนเย็นอยู่แล้วโอเคครับ เอฟ ซี ถามหาตาอยู่ โอเคครับประมาณนี้ขอบคุณครับตา
จุกละจุกละ
จุกอะ
เป็นอยู่
ครับ